ดูแวดวงเศรษฐกิจกันบ้างนะครับซึ่งวันนี้รองนายกรัฐมนตรีด้านเศรษฐกิจนะครับชื่นชมธนาคารแห่งประเทศไทยหรือว่าแบงก์ชาตินะครับว่าออกมาตรการในการผ่อนคลายเงินทุนเคลื่อนย้ายช่วยทำให้ค่าเงินบาทนั้นมีการอ่อนค่าลงนะครับซึ่งก็ส่งผลดีต่อการส่งออกในครึ่งปีหลังนี้ครับขณะที่บรรยากาศงานมหกรรมการเงินที่ Impact เมืองทองธานีนั้นวันนี้เป็นไปอย่างคึกคักทีเดียวนะครับมีประชาชนนั้นเข้าร่วมงานเป็นจำนวนมากทีเดียวครับ ไปดูบรรยากาศกันนะครับวันแรกภายในงานมหกรรมการเงินหรือว่า Money Expo ครั้งที่ 15 ที่ Impact เมืองทองธานีวันนี้คึกคักอย่างมากทีเดียวครับมีประชาชนทยอยเข้าร่วมงานกันอย่างต่อเนื่องซึ่งส่วนใหญ่นั้นต่างมองหาสินเชื่ออัตราดอกเบี้ยต่ำและก็เงินฝากที่ให้ผลตอบแทนสูงครับขณะที่สถาบันการเงินครับพากันจัดแคมเปญโปรโมชั่นสินเชื่อกันเป็นจำนวนมากทีเดียวไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเงินกู้ดอกเบี้ยต่ำเริ่มต้นที่0% นาน 10 เดือนโดยเฉพาะสินเชื่อบ้านและการพิจารณาอนุมัติสินเชื่อทันทีในงานนะครับเช่นสินเชื่อบุคคลลดอัตราดอกเบี้ยเหลือ9%จากเดิม18%ครับส่วนด้านอัตราเงินฝากดอกเบี้ยนั้นนะครับอยากจะมีที่สูงกว่าตลาดเฉลี่ย2-3% จากเดิมที่1.5% โดยเฉพาะมีงานนี้เท่านั้นนะครับนอกจากนี้ครับไฮไลท์ในงานก็คือบูธของธนาคารแห่งประเทศไทยครับที่มีการนำธนบัตรที่ระลึกในอภิลักขิตสมัยมหามงคลนะครับวันราชาภิเษกสมรสและวันบรมราชาภิเษกครบ 50 ปี ชนิดราคา 500,000 บาทนะครับมาแสดงภายในงานด้วยและก็เปิดให้ประชาชนนั้นได้แลกได้นะครับในราคา 1 ล้านบาทโดยมีจำนวนเพียงแค่ 1,763 ใบเท่านั้นครับ ด้านหม่อมราชวงศ์ปรีดียาธรเทวกุลรองนายกรัฐมนตรีก็เปิดเผยภายหลังเป็นประธานเปิดงาน Money Expo ในครั้งนี้นะครับว่ามีแนวโน้มครับที่ค่าเงินบาทจะอ่อนค่าลงอีกโดยค่าเงินบาทที่อ่อนค่าลงในขณะนี้เป็นผลมาจากมาตรการของธนาคารแห่งประเทศไทยหรือว่าแบงก์ชาตินะครับที่มีการผ่อนคลายมาตรการเงินทุนเคลื่อนย้ายทำให้มีเงินบาทนั้นเข้ามาในระบบมากขึ้นซึ่งก็จะส่งผลดีต่อการส่งออกครับ
บาทลอยตัวแล้วเนี่ยมันไม่สามารถไปประกาศ devalue อะไรได้นะ ประเทศไทยคิดเรื่องนี้ได้เก่งมากครับเนี่ยนะฮะที่ใช้ ปล่อยให้กลไกตลาดทำงานทั้งสองข้าง เมื่อก่อนกลไกตลาดจะทำงานเอียงไปข้างหนึ่ง เอียงไปข้างที่จะพูดง่ายคือขายดอลลาร์ซื้อบาทซึ่งมันทำให้บาทแข็งนะฮะคราวนี้เริ่มจะมีอีกด้านหนึ่งคือ ขายบาทซื้อดอลลาร์พอมีสองข้างจะได้ดุลมากขึ้นไม่เอียงไปข้างหนึ่งก็หวังว่า อย่างน้อยบาทเริ่มอ่อนแล้วนะฮะเดี๋ยวรอเขาแค่ประกาศไม่พอมันต้องเซ็นอนุมัติ มาตรการออกให้ครบก็น่าจะอ่อนได้มากกว่านี้ครับ
ครับส่วนที่คณะกรรมการนโยบายการเงินหรือว่ากนง.ประกาศลดอัตราดอกเบี้ยลงถึง2ครั้งซ้อนเหลือเพียงร้อยละ 1.50 นะครับแต่ว่าสถาบันการเงินนั้นยังไม่ปรับลงตามนั้นหม่อมราชวงศ์ปรีดียาธรกล่าวนะครับว่ารัฐบาลหวังผลในการลดอัตราดอกเบี้ยจะช่วยในการสนับสนุนเงินบาทอ่อนค่ามากกว่ามุ่งให้ธนาคารพาณิชย์นั้นลดอัตราดอกเบี้ยหรือช่วยในการกระตุ้นเศรษฐกิจครับ